กลับมาจนได้ครับ ไม่คิดว่าจะกลับมาเล่นด้วยซ้ำนะเกมนี้ บอกตามตรงว่าไม่อยากจะเล่นต่อเลย <laughs> ตั้งแต่ part ที่แล้ว พอรู้ว่าเป็นเกมผีก็คือ ไม่อยากเล่นต่อแล้ว ในเมื่อทุกคนขอร้อง ผมก็จะเล่นต่อ ก็คิดเอาว่าผมรักลูกเพจขนาดไหน <laughs> เหมือนเราจะมี quest ให้ไปปิดวิทยุนะครับ น่าจะวิทยุข้างนอกมั้ง โอ้โหไม่ เฮ้ยทุกคน อะไรอะเหมือนเหมือนคนมองด้วยอะประตูอะใช่ไหมวะ ให้ตายเถอะซาร่า อย่าต้อนรับเราแบบนี้สิ อุ้ย <laughs> ปิดวิทยุ โอเค โอเค ตรวจสอบในห้องครัว ห้องครัวได้เลย ห้องนั้นเราจะไม่เข้าไปเด็ดขาด โอเค อุ้ย แสงอะไรครับ เหมือนมีแสงอะไรด้วย โอ้ไฟฉาย โอ้ยเหี้ยไม่โคตรน่ากลัวเลย ท่านผู้ชม ไม่อยากเล่นต่อเลยทำไมทำกับผมแบบนี้ ให้ตายเออคนยิ่งกลัวผีอยู่ โอ้ my god แล้วข้างนอกอุ้ย อะไรอะ อะไรครับ โอ้ย เนี่ยเราต้องไปดูใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวข้างนอกคือฟ้าร้องหนักมาก พ่อมึง โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่ไปแล้วมือสั่นหมดแล้ว โอ้ย ไปนี่ไม่ได้มั้ย ยังเปิดไม่ได้ สงสัยเราต้องไปห้องนั้นวะ โอ้ my god ผมกลัวจริงตอนนี้ ขนลุกสุดๆทำไมทำกับผมแบบนี้ ลูกเพชรว้า โอ้ย อืมพี่จ๋าจะทำเรานะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ประตู
Yeah, boy.
ว้า เหมือนนางจะอยู่ข้างหลังผมอะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ออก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  เฮ้ย โอ้ยเชี่ยอะไรครับคือตอนนี้ โอ้โหผม เหงื่อแตกพลั่กเลยโอ้ย คุณกลัวไหมกลัวสิครับ โคตรกลัวเลยคนยิ่งกลัวผีอยู่ด้วยชีวิตจริงคือบอกตามตรงว่า ผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆ เฮ้ยกูจะร้องไห้กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย โอเคมีตาจัง โห ผมถ่ายรูปได้ไหม <laughs> เข้าโหมดถ่ายรูปดิ โอเค อุ้ย ชัดมาก <laughs> มิตร เฮ้ย ขอเข้าโหมดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหเหี้ยมันโคตรน่ากลัวเลย โอ้ย อะ มันให้เราไปไหนอะออก อุ้ย มีของมาบล็อกครับ อุ้ยผม ผมไม่เข้าห้องนั้นแน่ <laughs> ขอมาเข้าห้องนี้ก่อนนะ โอเค ออกได้ไหมวะ อีประตูไม่เปิด โอ้ย โหเราเราต้องเข้าห้องครัวจริงดิ โอ้โห ผมไม่เข้าแน่ เฮ้ย โอ้โหเหี้ยโอ้ย ต้องเข้าจริงเหรอ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ว่าใครจะดูอยู่ตอนนี้นะฮะ ทั้งลูกเพจทั้งคนมาดูใหม่ ขอกำลังใจหน่อยนะ อือจะ หัวใจวาย เข้ามาทำไมครับ เราจะเข้ามาทำไม มีอะไรให้เข้ามา หาฉันสิ หาฉันสิ ตามหามิตาตามหาโป้ง <laughs> จะตามหาทำไม หาทางหนีสิครับ ใจดีสู้เสือเว้ย อย่าไปยอมแพ้ครับ อุ้ย เจอแล้ว มิตะ โอ้โห ที่ผม <laughs> ไม่กล้าเดินเข้าไปวะ ที่ผมยังไม่เข้าไปเพราะผมกลัวว่าน้องจะ jump scare วะ อย่าทำอะไรเรานะ เรามาดีนะ มิตะ โอเค มิตะจัง เอ้าทำไม ทำอะไรไม่ได้อะ อะไรวะ โอ้ย เฮ้ยขนลุกเลย โอ้ โอ้ my god โอ้ ผมมองไกลๆแล้ว โบสถ่ายภาพ <laughs> นี่คือโบสแฮกอะ เหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างอะ เหมือนจะเป็นตาคนแล้วก็ อะไรนะกระโปรงเหรอ ชุดเหรอ ต้องไปดูนะ ฮะ แต่เหลือแค่ช่วงล่างแล้วช่วงบนหายไปไหนวะ โอ้เอาจริงดิ ตามตามขามิตะ ไป โอเค โอ้โห อย่างนี้เลยเลยโอ้เกมแม่งโคตรโคตรล้ำอ่ะไม่ใช่ดิเกมแม่งโคตรน่ากลัว แบบเป็นความน่ากลัวที่อยู่ในความ โมเอะ ทั้งชีวิตนะผมไม่ได้ไม่ได้ใช่คนที่จะเล่นเกมผีบ่อยๆนะครับ แต่เกมนี้แม่งสุดจริงว่ะ เรื่องการออกแบบความน่ากลัวนี่สุดยอดเลย หยิบแล้วอ่ะเฮ้ย ทำไมน้องไม่ขยับวะหรือว่ากุญแจเราต้องเอาไปเปิดประตู โอเค เปิดดิ ผมจะไม่หันหลัง ห้องใต้ดิน โอเคสว่างขึ้นมาหน่อย ทำไมมีตู้ล็อกเกอร์วะโอเคหลบไม่ได้ถ้าหลบได้นี่ รู้ไปเลย ดบดนแน่นอน หึ มิตะ
どのようにこの場所へ？
เธอคือมิตะใช่ไหม เธอ เหมือนแตกต่างออกไปนะ
そういうことですか。
คุณนี่ช่างสังเกต
確かに私は三田ですが、あなたの知る三田ではありません。
ไม่ใช่มิตะที่เราเจอเหรอ
気をつけて。彼女はとても悪いことを企んでいます。
บางอย่างที่น่ากลัว หมายความว่าไงวะ
時間がありません。うまくいけば全てを話します。
ถ้าฉันออกไปได้ฉันจะบอกคุณทุกอย่าง
ソファーの近くで鍵を探してください。
ช่วยหยิบกุญแจข้างโซฟานี้มาหน่อย
質問は後で。
ค่อยถามทีหลัง หากุญแจตรง ข้างโซฟา เฮ้ยเดี๋ยวมันแตกต่างจริงแต่ว่า ดูจากสภาพแล้วเราจะเชื่อใจเธอได้เหรอแล้วมิตามีหลายคนเหรอวะ เอาไป
それと、この指輪を。
เอาแหวนนี่ไว้ทำไมอะ
ここから出たいですよね。
ใช่อยากออกไปมาก
でしたら、指にあなたの役に立ちます。すぐに必要になるかと。
ผมก็สวมมาคือ เออถามมิตะที่น่ากลัวดิ ที่ฉันเห็นข้างบนน่ะ เออมิตะเธอ เธอพยายามจะฆ่าฉันใช่
殺す？もっとひどいことをするつもりかもしれません。
ยังมีสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น
急いでください。
ยังมีเลวร้ายกว่านี้อีกเหรอ ทำไมเธอถึงถูกขังไว้อะ
実は、ここは私のバージョンです。
เวอร์ชั่น
とあるプレイヤーと一緒にいましたが、
ฉันกำลังอยู่กับผู้เล่นคนคนหนึ่งแต่จู่ๆก็เกิดอะไรบางอย่าง
突然、何もかもが変わってしまい、
ขึ้น
そして、
จากนั้นเธอก็ปรากฏตัวขึ้นมา
彼女が現れました。彼女はプレイヤーをカートリッジに変え、
แล้วเปลี่ยนผู้เล่นเป็นตลับ What
私もここに閉じ込められました。
เธอเปลี่ยนเขาเป็นตลับ หมายถึงมิตะอีกคนนึงเหรอ เออทำไมถึงไม่ใช้กุญแจ
私はここに残ります。彼女に聞きたいことがあるんです。彼女についてもっと知らなくては。まともな会話はできないかもしれませんが。
อืมจะอยู่ต่อเพื่อถามคำถามกับมิตะ มิตะน่ากลัว เราจะทำยังไงต่อ
あそこ、コンソールです。取ってください。
หยิบคอนโซลนั่น มันคืออะไรอะฮะเราดูวิดีโออะไรอยู่ แล้วคนที่อยู่ด้วยคือใคร
録画ではありません。あれは他のプレイヤーです。彼女は今、あの人を利用しているんです。あなたもそう。カートリッジにされる危険があります。
เชี่ย
カートリッジに修復不可能な損傷をもたらす可能性が。プレイヤーは死にます。
ผู้เล่นคนนั้นอาจจะตาย เฮ้ยถ้าดึงตลับออกมาจะตายเหรอ
あ、それはいい考えかも。試す価値はあります。そこに赤いボタンが、わかりますか？
หาปุ่ม โอเค
押してみて。
กดค้างเลยอ๋อล้ม
しまった。
สวยแล้ว
隠れて。
ซ่อนเร็ว ซ่อนสิครับซ่อนก็ซ่อนดิฮะ
早く。彼女がこちらに来ます。
เธอกำลังมา แล้วจะไปซ่อนที่ไหน
指輪を信じて。ここから連れ出してくれるはず。
เฮ้ย แล้วจะซ่อนยังไงวะ ซ่อน โอ้โอ้นี่ไง โอเค โอ้โห ผมหาที่ซ่อนไม่เจอ ต้องฟังเสียงวะโผล่หน้าไปไม่ได้เลย
さあ、彼の居場所を教えて。嫌です。
โอ้เราต้องไปตอนนี้
彼を殺すつもりではありませんよね。
โอ้ เราต้องดูที่แหวน โอ้ ผมไม่รู้ไง
教えてくれないんだ。いいよ。
อันนี้อะไรวะ
私、かくれんぼって好きなの。
ต้องต้องดูที่แหวนครับ
どうせここにいるんでしょ。なぜそこまで残酷になれるのですか。何が起きているか教えてください。それに、プレイヤーさんたちをどうするつもりですか。あの人たちはおもちゃじゃありません。あなたは何にそこまで怒っているのですか。うん、黙ってなよ、この人形。
ต้อง ต้องหนีใช่ไหม ขึ้น ขึ้น ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ <laughs> อูเทนะ เร็วๆหน่อยสิ โอเค หลุดมาแล้วฮะ โลกเบื้องหลัง เซฟแล้ว โอเค โอ้ย เราต้องไปทางไหนนี่ วิ ห้องนอน อะไรอะ เกมนี้มันนั่งยังไงวะ นั่งไม่ได้เหรออันนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเฉยๆเนี่ยเยอะอุ้ย ทำไม ทำไมห้องมันแปลกๆวะ มันเหมือนเป็น texture ที่ทำไม่เสร็จ อารมณ์เหมือนเกมสร้างไม่เสร็จอะเป็นแบบโมเดลที่วางวางวางไว้เฉยครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ โอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนฉากใน Squid Game เลยครับ แล้วจะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าเราจะวนกลับมาที่เดิมนะเมื่อกี้ ตอนนี้ผมเดินมั่วครับ <laughs> ไม่มีหลักการ เฮ้ย ใครอะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เอ้ย นี่มัน เอ่อ อะไรนะ ชาย <laughs> เดินมาจากโลกความจริงใช่ไหม ใช่ เออ นายโอเคไหมเนี่ย แค่เจ็บขานิดหน่อยนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่ที่นี่มาเกือบปีแล้ว ฮะ เกือบปี โอเค แล้วที่นี่มันคืออะไรกันแน่ มันคือพื้นที่ระหว่างเกมเวอร์ชั่นต่างๆ นายรู้วิธีออกจากที่นี่ไหม ฉันก็ไม่รู้ โอ้โห ดูสภาพเขาน่าจะรู้แหละ ฉันอยากอยู่ที่นี่ ฮะ ทำไมล่ะ คุยพอแล้ว ทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่ มีแต่สุดที่รักของฉันกำลังรออยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ข้างรักแหละ <laughs> ไม่ใช่ฉันแน่ ไม่ใช่กับผมแน่ครับ แล้วผมจะไม่ตามเขาไปด้วย อืม ศูนย์ทับสาม คืออะไรครับ อะไรวะ เฮ้ย ของขยะ ความอยากรู้ครับ เปิดเลย คืออะไรฮะ ฮะ What อย่าบอกนะว่านี่คือผู้เล่นน่ะ โอ้โห นี่คือผู้เล่น ที่ถูกจับมาหรือเปล่า เฮ้ย หนึ่ง What หรือว่าเราต้องต้อนเขาอะ ต้อนให้เขาเข้าไป เออ จริงด้วย ต้อนทำไมวะ เราทำ เรากำลังทำอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่ว่าต้อนเขาไปฆ่านะ อุเทนะ อืม อุเทนะรอดได้ โอเค ไม่เกะกะชุดนะ โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ตามสถิติแล้วขวาน่าจะดีที่สุด ผมก็เลยขอมาทางขวานะ โอ้โห เหมือนกันทุกอย่างเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย มีแต่ขายาวมาก ขายาวเป็น <laughs> หุ่นเรียวยาวมากมิตะ เธอ slender มากเลย ผมอยากเข้าประตูสักประตูตอนนี้ เข้าได้ไหม
よく来てくれました。
โอ้ย คุณทำได้ มิตะ
指輪を見せて。
เอาแหวนให้ฉันดูหน่อย เออ เอาไปเลย
うん。
ฉันเชื่อใจเธอได้ใช่ไหม เออ คำนี้ด้วย
少なくとも私は正常です。他のミタとは違って。それにこの辺りでは私が一番親切な人だと思いますよ。このままにしておくわけにはいきませんよね。彼女は人殺しです。早く止めなければ。
ฆาตกร ใช่ ที่นี่มันคืออะไรกันแน่
通路です。バージョン同士をつないでいます。ここは空っぽですね。
อ๋อเป็นทางเดินเชื่อมต่อระหว่างเวอร์ชัน
あ、とあるミタの話を思い出しました。彼女は自分の世界のバージョンを保存できなくて、そして彼女の家は存在しなくなってしまいました。
หืม
彼女は今もこの通路をさまよっているそうです。
อ๋อคือ
かわいそうに。
มีมิตะที่บ้านหายไปแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่ น่าจะเป็นมิตะที่ เอ่อ ขาสเลนเดอร์เมื่อกี้
コアを探しましょう。そこに全ての問題の解決策がある。そんな気がするんです。ミタたちは何らかの理由でコアルームに入れないんです。私も外からしか見たことがなく、ですがプレイヤーなら中に入れます。あなたは一人のプレイヤーとしてそれができると信じています。歓迎しますよ。ヤッ
แคปปี้อ๋อ
ホー。
อุ๊ย มิตะคนนี้น่ารัก
君は私の新しいプレイヤー？なんて名前？ちょっと待って、
เดี๋ยวนี้
キャッピー、
แคปปี้
あなた私のことを覚えていないの？え？君は一体誰？
คือใครงั้นเหรอ
嘘でしょ？
ให้ทายสิ
あ
อุเทนะ
あ、わかりました。
แสดงว่าเขา
彼女がここに来たんです。狂ったミタ。
อ๋อ
ねえ、
มิตะมาล้างสมอง
キャッピー、
มิตะบ้าคลั่งมาล้างสมองไปแล้ว
お願い、思い出して。私たちのために。思い出すって何を？君はどうしてまた私とそっくりなの？ああ、ここまでですね。
ทำไงอะ
聞いてください。事態は進んでしまいました。計画とは全く違う方向へ。少し考えさせてください。
ยายมิตะบ้าคลั่งทำอะไรกับเธอกันแน่
それは
หรือว่าล้างสมอง
私にはわかります。彼女を殺したんです。
ฆ่า ฆ่าเลยเหรอ
もうお気づきかと思いますが、ミタは死ぬと
อ๋อ ถ้าฆ่าแล้วจะถูกรีบูต
再起動されるんです。そして
อื้อหือ แม่งหนักกว่าล้างสมองอีก
大切なことを全て忘れて初期設定にリセットされます。
โห
言い換えれば全て台無し
ชิบหายแล้ว
です。
แย่ชะมัด ใช่ โคตรแย่เลย มิตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราถูกฆ่าแล้วจะเราจะถูกรีเซ็ตไหม
確認してみましょう。どうぞこちらへ。
โอเค ไหนดูสิ
大丈夫。あなたはカートリッジじゃありません。
คุณยังไม่ได้เป็นตลับ
生きている
ยังเป็นผู้เล่นที่มีลมหายใจ
プレイヤーです。
โอเค ยังเป็นข่าวดี ยังมีข่าวดีอยู่
さて、行き詰まってしまいました。考えさせてください。計画を変更しなくちゃです。うーん、お待ちを。ピコン。ひらめきました。
อะไรอ่ะ คิดอะไรออก
私に指輪
ถอดแหวนมาให้ฉันหน่อย ได้เลย อะไรก็ทำเถอะ
を。よし、ルートをまた変更しないと。
เปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยเหรอ
いいですか？あなたには
คุณต้องข้ามไปยังเวอร์ชั่นอื่นๆ
別のバージョンに行ってもらいます。そう、
เพื่อไปให้ถึงแกนกลาง
コアへと全速前進。わかりましたか？
แล้วฉันต้องไปคนเดียวเออ ใช่
私が全力で協力します。状況が許す限り、後で
ฉันจะคอย
道順を教えるので
บอกทางให้
考える時間をください。
ฉันสัญญาโอ้ยกูต้องไปคนเดียวจริงดิ
後ほどお話ししましょう。それまでキャッピーと何か暇つぶしでもじゅっぷんくらいでいいですから。
คือ โอ้โห เราต้องเล่นกับแคปปี้
全部聞いたよ。
ฉันได้ยินหมดแล้วไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
何が起きてるかはわかんないけど面白そうじゃん。
แต่ฟังแล้วมันน่าสนุกจังเลย
多分私が誰なのかはわかるよね。
แต่ฉันเชื่อนะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันคือใครใช่ไหม
私はミタ。まああのミタとは全く別だけど言ってる意味わかるよね。私にはほら、かっこいい帽子、それにじゃじゃーん、
ไม่เธอคือแคปปี้ และแต่เต้น
かわいい手袋。
ถุงมือวิเศษ
それだけじゃないよ。
อยากถ่ายรูปไว้ปะน่ารักว่ะคนนี้ <laughs> แคปปี้น่ารักสุดแล้วในหมวดหมู่มิตะ ส่วนตัวเลย เอาเลย
こっち来なよベイビー。
ไหน เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย
よし、
โอ้เล่นเก่งแล้วทำไมไม่เล่นต่ออ่ะกำลังเพาะเลย
まあいいか。他のも何か脱いだ方がいいってこと？
นะอย่านะ ไม่เอานะ <laughs> โอเคก็ได้ หมดเรื่องจะถามแล้ว อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ ฉันว่าจะนั่งรอ
何してるの？ほら、立って一緒に遊ぼうよ。
เราจะหาอะไรสนุกอ่ะ เอา ก็อยากนั่งอ่ะ เอา แล้วก็ไม่ให้ออกด้วย เอาออกได้ <laughs> โอ้โอ้อืม คือมิตะแต่ละคนนี่ก็คือมีรูปและบุคลิกที่มันต่างกันมากเลยนะ บางคนนี่ก็คือสดใส บางคนนี่ก็มืดมนเลย แต่มิตะคนนี้น่ารักอ่ะ อืม หลงรักซะแล้ว
さあ、私の記録を破れるかな？
หกสิบห้าเหรอ
怖がらないで、
เดี๋ยวจะเล่นให้ด
君の番だよ。
ู มาเลย ตาฉันแล้ว อุ้ยอุ้ยชิบหายละกดผิด <laughs> กดผิดไปสองรอบ เอ้าสามสี่โอ้ชิบหาย อุ้ยยาก ไม่ใช่คือผมเล่นกากเองกับ game ไม่ได้ยากหรอกแต่ผมเล่นกากเอง <laughs> พอแล้วเออพอแล้ว
うんうん、もう十分踊ったよね。
อ่ะรูปภาพน้อนแมวน้อนแมวน่ารัก
食べたら美味しいかな。
มันอร่อยไหมฮะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมิตะอย่าบังสิ
君はバカだな。そんなの分かってるよ。
โอเคฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นทาสแมวและฉันก็เป็นทาสแมวแต่ตอนนี้ออกโอเค <laughs> นึกนึกว่าจะบั๊กซะแล้วโอเคอันนี้อะไรเนี่ย
いいよ。時間はあるしね。まずは座りだよ。
ได้เลย game อะไรวะ
このゲーム大好きなんだ。でも道具が足りないね。私のインベントリーに入ってるよ。ちょっと待って。
เสกของ <laughs> เดี๋ยวเสกของแบบนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
おっと、まあ
เมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้ฉันเห็นนะ
知ってると思うけどじゅうはち禁のゲームじゃないから。
โอ้โหเออก็รู้แหละแต่มันคงไม่ติดเรทนะ
わかんないの？モグラを穴からおびき出すやつだよ。
เธอจะตีฉันด้วยค้อนเหรอ
大丈夫、やってみればわかるさ。
อ๋อก็คือ คล้ายๆกับ game เอ่อถ้วยชาใช่ไหมใครกดก่อนคนนั้นชนะอุ๊บอย่าตีเบาๆสิเฮ้ยจะไปตีแรงทำไม <laughs> ตีเบาๆเออ
やるね。次は私の番だよ。
ฉันจะเตะตูดคุณให้ดูโอ้เริ่มแล้วนี่เร็วกว่าฮะวิเราเราตีน้องสองรอบแล้วนะ <laughs> ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยไม่เจ็บเหรอเออใช่ไม่เจ็บ
痛くないよ、
ไม่เจ็บสิมันแค่ของเล่น
おもちゃだもん。君の勝ちだね。
วิตานี้ผมให้น้องชนะหน่อยดีกว่ามั้งอืมโอ้โอ้โหมึนเลย <laughs> โอ้ยเบามือหน่อยไม่ได้เลย
大丈夫？
โอ้น้องใส่เต็มมือมากเลยเมื่อกี้
じゃあ続けよう。
โอเคเอ้าอ้าเออโอ้โหแพ้โอ้โหไม่น่าเล่นเลย
<laughs> 私って強いね。
อืม
最高。
จ้า
それに
แสดงว่ากากบาทเมื่อกี้คือไม่ให้กดสินะแต่ผมเผลอไปกด
かわいい。うん、そうだよ。行こう。
โอเคพอละเราไปดูมิตะเอ่อมิตะเงียบๆคนนั้นดีกว่า
残念ですが、あなたは一人で行くしかありません。私は先に現状の全体像を把握しなくては。
เราต้องไปคนเดียวก่อน นางจะหาคำตอบ
計画は完璧だったのですが、今の状況は最悪です。準備していたものがどこにあるのか、早く探さないと。
เออ แล้วชิ้นส่วนที่หายไปที่ไหน
私が見つけてみせます。
ฉันจะลองหามันดูนะ
まだ装置を再構築できるかも。
บางทีเราอาจจะ ทำให้ประตูมิติกลับมาใช้งานได้ก็ได้
ですが、一刻の猶予も許されません。
แต่เวลามีจำกัด
狂った三田は
มิตาบ้าคลั่ง
この場所を知っています。
รู้เรื่องที่นี่แล้ว
ここに長くとどまるのは危険です。幸運を祈りますよ。
โอเค
また後ほど。
เราต้องไปคนเดียวนะ มาก่อนนะมิตะ
あそこにあるドアを通ってホールへ向かってください。バイバイ。
โอเค ลาก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า <laughs> ไปละ เฮ้ย โอเค